คชสีห์ปืนไรเฟิลสัญชาติไทยรุ่นแรก ปืน MOD 2020 หรือคชสีห์เป็นปืนไรเฟิลจู่โจมที่ผลิตขึ้นโดยกระทรวงกลาโหมไทย ซึ่งพัฒนาต่อยอดมาจากปืนนาแลก556 กับ MOD 963 ตัวปืนใช้กลไกแบบ Lock Rotation Bolt Head ช่วยเพิ่มความแม่นยำ และระบบปฏิบัติการแบบ Short Stroke Gas Piston ช่วยให้ผู้ยิงสามารถควบคุมแรง recoil ของปืนได้ดียิ่งขึ้น รองรับกระสุนขนาด 5.56 x 45 น้ำหนักตัวปืน 3.6 กิโลกรัมและหนัก 4.1 กิโลกรัมเมื่อบรรจุกระสุนเต็มแม็ก ตัวปืนมีอัตราการยิงอยู่ที่ 750-850 นัด และมีระยะหวังผลที่ 550 เมตร สามารถปรับโหมดการยิงได้ทั้ง 3 โหมด ปัจจุบันปืน MOD 2020 ถูกผลิตออกมา 2 รุ่น ได้แก่รุ่นลำกล้องยาว 20 นิ้ว และ 14.5 นิ้ว ผ่านมาตรฐานการทดสอบอย่างเข้มข้น ทั้งในด้านความทน และดำเนินกลยุทธ์ นอกจากนี้ปืนรุ่นนี้มีแนวโน้มว่าอาจจะเป็นปืนไรเฟิลจู่โจมสัญชาติไทยรุ่นแรกที่ได้เข้าประจำการกองทัพไทยอีกด้วย ถือว่าเป็นสัญญาณที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่ง เร็วๆนี้จะมีการทดสอบการใช้อาวุธทางยุทธวิธีของปืน MOD 2020 พร้อมกับปืนพกแซน9ณสนามยิงปืนหัวหินในวันที่ 9 กันยายนที่จะถึงนี้ สามารถรับชมได้ที่ Facebook และ YouTube ของ KochasiWeaponPlant บอกเลยว่าห้ามพลาด